คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางการเสี่ยงโชค ฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่ชี้แนะ ไม่แนะนำ ไม่สนับสนุน ไม่ส่งเสริม ห้ามเล่นการพนันเป็นอันขาด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชรพารวย เอ่อจะเอาตัวเลขน้องเฟิร์นมาให้ท่านผู้ชม ได้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะน้องเฟิร์นเว้าว่า อ่าเพิ่นสิบ่ปล่อยเลขเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามีแอดมินอ่า แอดมินอ่าของ บ่าวที่เนาะค่ะเนาะอ๋อบ่าวที่เนาะค่ะเนาะ เพิ่นได้ลองไปหาน้องเฟิร์นเนาะค่ะเนาะเพิ่นไปสอบถาม แต่ว่าน้องเฟิร์นเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บ่ได้อยู่บ้าน แต่ว่าเพิ่นก็เขียนตัวเลขไว้ให้เนาะค่ะเนาะอ่าบ่าวที่เพิ่นก็ไปผู้เดียวเนาะค่ะเนาะเพิ่นได้เอาตัวเลขมาเนาะค่ะเนาะแต่เพชรพารวยก็สิเอา ตัวเลขกับอ่าบ่าวที่เนาะค่ะเนาะเอ่อเป็นคลิปที่บ่าวที่เพิ่นไป ถามตัวเลขอ่า กับอาจารย์เทนกับแม่น้องเฟิร์นไว้เนาะค่ะเนาะว่าน้องเฟิร์นเพิ่นเขียนได้ตัวใดเพิ่นไว้ให้เลขตัวใดเนาะค่ะเนาะอ่าบ่าวที่เพิ่นก็ เอามา ให้ผู้ชม ได้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะได้ซื้อเนาะค่ะเพชรพารวยบ่ได้ไปเนาะค่ะเนาะ เอ่อ เราก็มาอ่าตามตัวเลขกับ ของ แอดบ่าวที่เนาะค่ะเนาะที่เพิ่นไปเอาตัวเลข อ่ามาสู่ เอฟ ซี เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะค่ะที่กำลังติดตามเลขของน้องเฟิร์นกันอยู่เนาะค่ะเนาะไป เดี๋ยว เพชรพารวยสิพาไปเบิ่งคลิปอ่าของบ่าวที่กันเลยเนาะค่ะอ่ะไปเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยในเด้อค่ะ
อืมก็
ถ้าว่างก็ไปให้ทิปด้วยนะคะทีมงานของน้องเฟิร์นนี่แหละค่ะ
อืม นาน
ค่ะ
ว่าอยู่ตัว
เออ
<laughs> คำนี้
นั่นไง
<laughs> เออก็
อย่าลืมนะจ๊ะ
ครับอืมก็ฝากท่านผู้ชมไว้เนาะแอดอาจสีลงท่านหรือบ่ท่านมือนี้คืนนี้
ทัน
อ่าก็ฝากติดตามของน้ำผึ้งน้องเฟิร์นนะครับอืมเพิ่นก็มีหางเครื่อง หรือว่าหมอลำท่านใดที่ขาดหางเครื่องก็เอ่อติดต่อได้เนาะนะครับก็ติดต่อที่น้องเฟิร์นนั่นแหละ นะครับอืมเดี๋ยวเบอร์เบอร์เบอร์โทรนะครับ เดี๋ยวเบอร์เบอร์โทรน้องเฟิร์นเนาะ นะครับมองใดเนาะนี่อ่าเดี๋ยวไปใกล้ๆก่อน อืมนะครับ อ่าบริเวณนะครับบริอ่าบริเวณอ่าสุรินทร์ศรีสะเกษ นะครับอืมอันนี้เป็นเบอร์น้องเฟิร์นเนาะ เอ่อ เอฟ ซี ท่านใดที่จะติดต่อน้องเฟิร์นนะครับ เห็นบ่ครับ อืม ชัดเจนเนาะ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสองหนึ่งเจ็ดสามหนึ่งสามนะครับ เบอร์โทรน้องเฟิร์น นะครับ ก็ติดต่อนะครับ เรื่องของ เอาหมอหมอหลอกหมอลำเนาะนะครับ แต่ว่านะครับมามื้อนี้นะครับ ก็คือแอดเลียนนะครับว่า อ่าน้องเฟิร์นนี่นะครับ เดินทางไปทางเอ่อภาคเหนือนะครับ จังหวัด อ่าเชียงใหม่เนาะนะครับก็ เอ่อ เพิ่นถิ่มตัวเลขให้แอดไว้เออบ่ได้ถิ่มดอกแอดมาถามกับแม่เพิ่น แล้วก็อาจารย์เทนเนาะนะครับ อืม เอ่อเพิ่นว่าเอ่อเนาะ น้องเฟิร์นนะครับ เอาเลขไว้ให้อยู่นะครับ แต่ว่าเสียอย่างหนึ่งว่าเอ่อน้องเฟิร์นบ่ได้บอกว่าเพิ่นได้มาจังไหนนะครับ อืมก็เอามาให้ท่านผู้ชมนะครับ ใส่ดุลพินิจใส่วิจารณญาณในการรับชมเอาเองนะครับ อืมนะครับบ่มีที่มาที่ไปเด้เออ เป็นเลขหยังน้อนี่ต้นมะขามนี่ท่านผู้ชมเบิ่งเบิ่งเพื่อเห็นเป็นตัวเลขเนาะนะครับส่องให้เบิ่งนะครับอันนี้ต้นมะขามยักษ์บ้านน้องเฟิร์นนะครับอืมเป็นปูเหลิมเนาะนะครับอ่าท่านอยู่ในบริเวณแห่งนี้นะครับ เป็นต้นมะขามที่อ่าที่โฉลกอยู่เลยครับท่านผู้ชมอืมมีหูเข้ามีหูออกนะครับฉะนั้นก็เจ้าของน้องเฟิร์นเพิ่นบ่อยู่นะครับ อืมนะครับแอดก็สิมาเอาตัวเลขของเพิ่นซื่อๆนะครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนหลายท่านนะครับก็คอมเมนต์มาเอ่อแล้วก็โทรมาถามแอดเนาะนะครับ ว่าอ่าน้องเฟิร์นคือบ่เห็นงวดนี้เนาะนะครับ อืมก็เอาตัวเลขนะครับ เบิ่งตัวเลขก็แล้วกันเนาะนะครับความฝันหรือว่าที่มาที่ไปของตัวเลขนะครับ แอดกับบ่ฮู้อีดีฮะแหละนะครับเนาะนะครับ เอานะครับ เพื่อให้เอ่อเดี๋ยวสิว่าน้องเฟิร์นนะครับอืมขออนุญาตน้องเฟิร์นเนาะนะครับได้เอาตัวเลขมาแบ่งปันกับ เอฟ ซี นะครับอืมนี่เป็นตัวเลขของน้องเฟิร์นนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก เมษายนเนาะนะครับอืมกะบ่ได้ยินเสียงน้องเฟิร์นดอกอืมเอาตัวเลขไปเนาะนะครับกะเจ็ดหกแปดนะครับแล้วก็ห้าสองนะครับอืมนะครับก็ต้องเอ่อขอบคุณนะครับทั้งคุณแม่ของน้องเฟิร์นแล้วก็อาจารย์เทนนะครับ ที่ได้อ่ามาบอกตัวเลขเนาะซึ่งน้องเฟิร์นเอ่ออาจารย์เทนนะครับก็บอกว่ามักหกแปดแปดหกคือกัน อืมนะครับตั้งแต่มักมักตั้งแต่ต้นงวดนะครับฝันว่าได้จับได้ป่านะครับ หรือว่าเลขของเพิ่นสีมาสีเข่าก็บ่จักเด้อนะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมนะครับเบิ่งเป็นแนวทางเนาะนะครับ อืมย้ำคำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ มันบ่มีผู้ใดหูนะครับ ว่าเลขมันสิออกตัวใดนะครับก็โค้งสุดท้ายเนาะนะครับ ก็เอามาให้ท่านผู้ชมอ่าได้ตามเนาะนะครับ อืมถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยังเนาะข้ามมักยังค่อยตามเด้อนะครับ เงินเป็นของพี่น้องนะครับสิลงทุนหยังก็พินิจพิเคราะห์ให้ดีนะครับ ของมันหายากเนาะนะครับครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขของน้องเฟิร์นนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ